ถ้าจิตเขาเราดีแล้วก็มันไม่อยู่กายมันก็ไม่ดีก็มากายก็ดีวาจาก็ดีถ้าจิตของเราเลววาจาก็เลวกายก็เลวนีว่ทุกคนจงสมนึกตัวไว้อย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นเป็นการติดระเบียบตามพระพุทธศาสนาและตามระเบียบในนัยเราควบคุมสินสินข่ของเรามีเท่าไหร่ ทำแห้มครบธรรมะมีเท่าไรที่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า,จาสอนปฏิบัติให้ครบอารมณ์สมถะมีสี่สิบปฏิบัติให้เป็นครบอารมณ์มีปัสสนาญาณมีเท่าไรปฏิบัติให้ครบถวิยามคิดประพฤติปฏิบัติอยู่อย่างนี้มันก็ไม่มีเวลาที่จะไปยุ่งกับคนอื่น ถ้าเราดีเสร็จแล้วก็ไม่สร้างความยุ่งยากความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่น <c oughs> อันนี้ไอ้การที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่น <c oughs> ก็ชื่อว่าไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองคนอื่นเขามีอารมณ์เป็นสุขเราก็มีอารมณ์เป็นสุขถ้าเราทําคนอื่นให้มีอารมณ์ร้านร้อนเราก็จะรับอารมณ์ร้านร,าร้อนเช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้ากล่าวว่าภูชาลปติภูชังวัน,นโกปฏิวันฉัน,นังผู้บูชาย,ยมไดยการบูชาตอบผู้ไหวย,ยมได้ย่ว้ตอบถ้าเรามีโทมีหางสีที่อย่างเดียวมันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นความเร่าร้อนไม่ก็ไม่เกิดขึ้นนี่ขอทุกท่านยงพยายามควบคุมกำลังใจไเพื่อปฏิบัติให้ถูกแบบ